รายการ 786 ดูมันมองเป็นรายการแสดงมุมมองที่แตกต่าง แต่ไม่แตกแยกกับบังยูแอด 786 Live ในเพลย์ลิสต์ 786 ดูมันมอง
แรงบันดาลใจจากความท้าทายสู่ความสำเร็จ ชีวิตคนเราก็เหมือนการเดินทางที่เจอเรื่องท้าทายตลอดเวลา และแรงบันดาลใจนี่แหละคือตัวช่วยสำคัญ บทความนี้จะเล่าถึงแรงบันดาลใจดีใจดีจากชีวิตจริง ที่เอาไปใช้กับเป้าหมายต่างๆ ได้ ถึงแม้จะไม่เกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์โดยตรงก็ตาม แรงบันดาลใจจากคนใกล้ตัว พลังของความรักและความตั้งใจ ครอบครัวและครูคือแรงบันดาลใจแรก ๆ เลย การเอาชนะตัวเองเรียนรู้จากความผิดพลาด นี่คือตัวอย่างของการเปลี่ยนความผิดพลาดเป็นพลัง สร้างแรงบันดาลใจด้วยตัวเอง ฟังเสียง หัวใจ บทความแรงบันดาลใจเมื่อสำคัญก็ไม่ต้องรอสร้างเองก็ได้ บอกว่าเราสร้างแรงบันดาลใจเองได้นะ แค่ฝึกสมองด้วยการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองวันละ 30 นาที หรืออยู่กับตัวเองทบทวนเป้าหมาย เช่น ปิดมือถือ แล้วนั่งสมาธิถามตัวเองว่าเราอยากได้อะไรจริง ๆ การให้คืนสังคม พลังของการแบ่งปัน แรงบันดาลใจไม่ได้มีแค่เรื่องตัวเอง แต่เกิดจากการช่วยเหลือคนอื่นด้วย อย่างการบริจาคเงิน หรือเป็นจิตอาสา สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความสุขและอยากทำดีต่อไปเรื่อยๆ ความฝันที่ไม่มีวันจบ จากเด็กบ้านนอกสู่ความสำเร็จ แสดงให้เห็นว่าความฝันเล็กๆ ก็กลายเป็นความสำเร็จใหญ่ได้ ถึงจะมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่การไม่ยอมแพ้และเชื่อมั่นในตัวเองทำให้เขาทำได้ แรงบันดาลใจคือกระบวนการไม่ใช่แค่เป้าหมาย ทุกเรื่องราวสอนเราว่าแรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งสำเร็จรูป แต่เกิดจากการมองชีวิตอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความรักจากครอบครัว บทเรียนจากความผิดพลาด หรือการช่วยเหลือสังคม สิ่งสำคัญคือการเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เหมือนคำคมที่ว่าการเดินทางแม้ไกลสักแค่ไหน จงมุ่งหน้าไปโดยอย่าสิ้นหวัง พลังของแรงบันดาลใจไม่ใช่แค่การไปถึงเป้าหมาย แต่คือความกล้าที่จะเริ่มและเติบโตในทุกวัน